สำหรับพิธีกรรมภายในงาน สาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไคศรี อัลเลน และกัลยาณมิตรอัจฉริยา วัตเตอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมอุทิศถวาย แด่พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรบุญญู รุผักชี จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรAnthony Bertolami จุดเทียนธูปบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรอุดม น้อยมณี จุดเทียนธูปหน้ารูปหลวงปู่ พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นคณะผู้มีบุญสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ก่อนที่พระมงคลอภิมังคโลจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ